ทุกคนไป อะไรที่เราไม่เคยเห็นเราจะได้เห็นนะ โอ้ดูจุดตรงนู้น จุดชมวิว อย่างนี้
ให้ชมชื่นใจ
<laughs> ได้ยินเสียงไหม เหมือนลมอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อด้วยรถไฟฟ้าคู่ใจคันนี้ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ชายต่ออยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีของผมอีกวันหนึ่งที่ผมได้มีเวลาว่าง พาเพื่อนๆมาเที่ยวกัน ที่นี่ที่ผมอยู่ณตอนนี้ครับ ผมอยู่ที่อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ผมก็เลยตั้งใจจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์และมาเที่ยวที่อำเภอเขาค้อ ตรงอำเภอเขาค้อครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจเลยว่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นไปตรงจุดสูงสุดของอำเภอเขาค้อ และตรงนั้นก็จะเป็นโรงแรมของเราที่เราต้องนอนในคืนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปด้านบนนั้น แต่ระหว่างที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมจะพาเพื่อนมาดู บรรยากาศสองข้างทางขึ้นของเขาค้อนะครับเพื่อนๆว้า ด้านหลังผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวระหว่างทางขึ้นไปเขาค้อนะฮะทุกคนสวยมาก ตอนนี้ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิน่าจะประมาณ 22 องศาครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นอากาศที่เย็นสบายมากเลยนะครับ เวลาเรานอนกลางคืนน่ะไม่ต้องเปิดแอร์นอนก็ได้นะ อากาศอย่างเงี้ยนอนสบายได้เลยเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ที่เรามาเที่ยวเขาค้อมันตรงกับวันธรรมดานะเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวผ่านไปผ่านมาครับ ค่อนข้างที่จะไม่แออัดสักเท่าไหร่ ผมก็เลยตั้งใจมาเที่ยวในวันธรรมดานี้นะเพื่อนๆไป ดู ข้างหลังผม ว้าย ดูตรงนี้ครับ สวยไหม ก้อนเมฆสวยมาก ระหว่างทางขึ้นที่เราขึ้นมาตรงเขาค้อครับ จะมีเขาเรียกว่าอะไรสถานประกอบการโรงแรมร้านค้าร้านอาหารรีสอร์ทเยอะมาก เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมจะพาเพื่อนไปเที่ยวกันนะไป เราเดินทางขึ้นไปที่พักกันเราก่อน ไปกันเลยครับ ตรงด้านข้างของจุดชมวิวตรงนี้ครับเพื่อนๆก็จะมีร้านค้าร้านขายของที่แม่ค้าพ่อค้าครับเขาเอาของฝากของที่ระลึก มาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวก่อนที่จะขึ้นไปตรงจุด สูงสุดของ อำเภอเขาค้อนะฮะแต่ส่วนมากที่ผมสังเกตดูมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นหมวกนะ หมวกอุ่นนะ สำหรับใส่ตอนกลางคืนนะเพราะว่าข้างบนอากาศเย็นนะ
ของ
ว้าวทุกคนเห็นไหมตรงนี้ หมวกอุ่นเนาะน่ารักมาก200 บาทนะเพื่อนๆ ครับ <laughs> สุดลูกหูลูกตาเลยครับเพื่อนๆประมาณสัก50 ล้านได้นะเพื่อนๆเยอะมาก แล้วก็ตรงฝั่งด้านนี้ครับก็จะเป็นผลไม้ประจำพื้นที่ของเพชรบูรณ์นะเขาเรียกว่ามะขามเพชรบูรณ์นะเพื่อนๆ เป็นไงบ้าง
อร่อย
หวานไหม
นะ กินก่อน
ไม่เอา
ใหม่เลย
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นมะขามเป็นผลไม้พื้นถิ่นพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะใครมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ขากลับบ้านนะครับก็ต้องแวะซื้อมะขามกลับบ้านด้วยนะครับเพื่อนเพราะว่าเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของที่นี่นะฮะ แต่ผมจะลองชิมให้เพื่อนดูนะ หวานอ่ะ หวาน อร่อยอ่ะ แต่ว่ามีสายมีหลายพันนะเพื่อนมีกี่พันนะครับพี่
ตอนนี้ที่จะเป็นพันธุ์เดียว
เดียวกันน่ะ
อ๋อสีทองนี่ใช่ไหมคะ
แต่จริงๆมันมีหลายพันธุ์มีประกายทองสีทองสีชมพูที่ขึ้นชื่อแต่ขึ้นชื่อสุดก็จะเป็นสีทอง
อันนี้อันไหนครับ
สีทอง
สีทองอันนี้เลยเนาะหวานมากเพื่อนๆ อ๋อ อร่อยอ่ะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาตรงทางขึ้นของ เขาค้อก็ เรียนเชิญนะครับสามารถแวะซื้อ มะขามหวานได้ที่ร้านพี่คนนี้นะฮะ <laughs> ขอบคุณครับ ครับไป ไหนโชว์หน่อยสิ เท่าไหร่นะครับ
300ถุงละ150
ถุง150โอเคนะถุง150ถือว่าไม่ใช่ว่าราคาสูงนะเพื่อน โอเคเลย อีกกี่นาทีถึงนะพี่
12 13ครับ
13 นาทีถึง นี่เพื่อนดูเส้นทางที่จะขึ้นไปเขาค้อนะ ถือว่าเป็นเส้นทางที่สะดวกสบายนะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ ภูเขาซะมากกว่านะ นี่ อ่ะดูชัดๆไปเลยครับทุกคน ว้า ตรงนี้ก็เป็นดอยนะ ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับนิดนึงนะฮะ ดูข้างบนนู้น เห็นไหม บอกแล้วว่าระหว่างสองข้างทางเนี้ย โรงแรมเยอะมาก เพื่อนๆ ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นโรงแรมนะ ภูกระดึง ภูกระดึงใช่ไหม ภูกระทิงเขาค้อ นี่ก็เป็นเหมือนกัน รีสอร์ทโรงแรม
แม่นหมดเลยข้างหน้าเนี่ย แม่นหมดเลยค่ะ
ใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะเพื่อนๆสองข้างทางนี้สตรอเบอรี่เยอะมาก อยากจะบอกว่าด้านบนเนี้ย มีร้านค้า มีสถานีตำรวจ มีการไฟฟ้า ก็เหมือนหนึ่งอำเภออ่ะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่บนเขาเฉยๆน่าว่าไหม ที่จริงอ่ะมันรุ่งเรืองกว่าบ้านเราอีกนะที่เนี่ย เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะถึงที่พักของเราแล้วนะฮะ อยู่ข้างหน้านี่เอง นี่ สังเกตดูสองข้างทางหรือว่าถนนหนทางของเขาเนี่ย ดีนะถนนดีมากเลยครับ เอามีชาบูด้วยพี่โต เปิดไหม
นี่ไงสารวันที่แกขึ้นมาเนี่ย
ขึ้นตรงนี้เหรอ
ใช่ไหม ขึ้นนี่ก็
เพื่อนๆครับตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราในคืนนี้เรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนยุงจะเยอะมากเลยนะเพื่อนๆยุงเยอะมาก เพราะว่ามันอยู่สูงไงแล้วก็มันเป็นแบบ ป่าเขา ต้นไม้เยอะยุงมันก็จะค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ที่เราอยู่หน้าตอนนี้ครับเราอยู่ที่ภูผาชาละวันนะภูผาชาละวันเนี่ยจะอยู่ตรงส่วนของด้านบนสุดของอำเภอเขาค้อนะเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับโรงแรมของเราที่เราจะพักในคืนนี้ ก่อนหน้านี้ครับฝนมันตกหนักมาก ก็เลย ทำให้แบบ มียุงมาอาศัยเยอะเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูในส่วนของห้องพักของเราในคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงนะดูทางขึ้นที่นี่ <laughs> ธรรมชาติมากเลยอ่ะส่วนมากที่นี่เขาจะสร้างที่พักรีสอร์ทประมาณนี้เลยเพื่อนๆอย่างนี้เลยครับต้นไม้เยอะๆบ้านเป็นหลังๆแล้วก็ตอนเช้ามาครับเราก็จะเห็นทะเลหมอกอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะ ไปดูในส่วนของห้องพักกันก่อนนะครับ คุณแม่แล้วตอนเย็นเรามีอะไรกินบ้างที่ไหนได้บ้างครับ
ถ้าตอนเย็นเหรอ ถ้าหนูจะสั่งก็เป็น จานอาหารจานเดียวอะ
อ๋อจานเดียว
อาหารจานเดียว
ขอบคุณครับว่า ขอบคุณครับ มีลูกค้าเยอะไหมครับวันนี้
ลูกค้าเริ่มทยอยจองค่ะตอนเนี้ย
อ๋อ
ที่22นี่ก็จะอีก12คนสองหลังหลังสามหลังสี่
ทะเลหมอก มีหรือเปล่าตอนเช้า
ทะเลหมอกตอนเช้านี่จะเต็มหมดเลยนะถ้าไม่มีลมนะ
ครับ
แต่ตอนนี้ฝนตกคงจะไม่มีลมแต่เมื่อเช้ามันก็มีเยอะอะ เยอะมาก
อืม
ถ้ามีฝนตกอย่างเงี้ยเช้าจะเยอะ
อ๋อ
แต่ฝั่งเราเนี่ยมันคือจะเห็นฝั่งนู้น
ครับ
ฝั่งนู้นก็จะเห็นฝั่งเรา
อ๋อ โอเคโอเคขอบคุณครับสวยจังเลย
อืม ค่ะ <laughs> มีอะไรบกพร่องก็บอกกันนะ
น่าอยู่มาก ได้เลยครับผม
ได้จ้ะ จ้ะจ้ะ ถ้าเกิดหนูจะสั่งกันป้าจะได้ตั้งข้าวให้ มันจะมีเป็นพวกกะเพรา
ได้ค่ะ ตอนนี้เราถึงห้องพักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องพักของเรานะฮะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูด้านนอกของระเบียงตรงนี้ตอนเช้ามาปุ๊บเราก็จะมาเจอกับ ว้า ทะเลหมอกครับทุกคน <laughs> นี่ครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าตอน เช้านะครับทะเลหมอกตรงนี้ก็จะ เต็มไปหมดเลยแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเพราะว่า ลมเยอะหรืออะไรสักอย่างถ้าเกิดว่าลมเยอะปุ๊บทะเลหมอกก็จะไม่มีหรือว่าทะเลหมอกมีตอนลมไม่เยอะหรือว่ายังไงสักอย่างผมก็ฟังไม่เข้าใจมันเมื่อสักครู่ที่พี่เขาบอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมารีวิวห้องพักของเราในคืนนี้ <laughs> ทุกคน นี่ ธรรมชาติมาก ต้นไม้เต็มไปหมดเลยอ่ะ ว้าย ตายแล้วคืนนี้เราจะนอนกันได้ไหมฮะ น่าจะได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนขึ้นไปจุดสูงสุดของรีสอร์ทตรงนี้ มีหลายห้องอยู่นะตรงนี้ สังเกตไป จากด้านบนมองไปข้างล่าง ก็จะมีอยู่ประมาณ1 2 3 4 10 กว่าห้องได้นะ อากาศเย็นสบายมาก ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าจะต้องนอนพัดลมหรือว่านอนห้องแอร์ครับเพราะว่าถึงเรานอนห้องพัดลมเราก็นอนสบายครับเพราะว่าอากาศที่นี่ตอนที่ผมอยู่ตอนนี้นะประมาณ 22 องศาได้นะ อากาศเย็นสบายเลย นี่ ภูผาชาละวัน เป็นรีสอร์ทที่เราพักในคืนนี้ เพื่อนๆลอง search พิกัดดูก็ได้นะครับว่าภูผาชาละวันนี้อยู่ในส่วนใดของเขาค้อนะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถ search ตรง พิกัด search ตรง Google ว่าภูผาชาละวันนะฮะข้อมูลทุกอย่างก็จะขึ้นใน ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าห้องพักที่นี่ผมราคาเท่าไหร่ประมาณ 2,000 1,200 จนถึง 2,000 บาทนะเพื่อน 1,200 จนถึง 2,000 บาท ถือว่าไม่แพงสักเท่าไหร่นะถือว่าเป็นราคาที่จับเอื้อมได้นะครับ เพราะว่าเรามาถึงจุดสูงสุดของเขาค้อแล้วไง เขาต้องมีการเพิ่มราคาหรือว่าจะมีการอัพราคาก็เป็นเรื่องธรรมดาของ สถานที่รีสอร์ทที่เนี่ยนะก็ประมาณเนี้ย1,200จนถึง 2,000 ถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่ก็ประมาณสัก 2,000 นะแต่ว่าถ้าเป็นบ้านหลังเล็กๆอย่างเงี้ยครับประมาณสัก 1,200 ได้นะถ้าเกิดเรามา2คนแล้วก็หารกันก็ได้600 บาทนะเพื่อนๆมีอาหารเช้าด้วยถือว่าโอเคนะ สวยงาม อย่างที่บอกนะครับ มันอยู่ตรงจุดสูงสุดของเขาค้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะหาอะไรของกินเนี่ยมันก็จะหายากนิดนึงแนะนำว่าใครที่ขึ้นมาตรงนี้ก็ ซื้อของระหว่างทางขึ้นมาทานตรงรีสอร์ทได้หรือว่าเห็นเมื่อกี้คุยกับคุณแม่เขาบอกว่าที่นี่เขามีร้านหมูกระทะร้านชาบูครับเขาสามารถมาส่งให้เราถึงตรงนี้ได้แล้วก็เราก็สามารถนั่งกินตรงหน้าห้องที่เราอยู่ได้นะเพื่อนก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวผมลองสั่งเมนูชาบูที่นี่ก่อนก็ลอง search ร้านไหนที่เขารับส่ง ให้เราบ้างเราก็จะสั่งร้านนั้นนะเพื่อนๆโอ้ยยุง เยอะมาก เพื่อนๆ พออากาศตกแรงปุ๊บ พอถึงตอนเย็นตกแมลงมาเนี่ยครับ เราก็จะเห็นเขาเปิดไฟ เริ่มเปิดไฟ เนี่ย เริ่มเปิดไฟเริ่มจัดปาร์ตี้กินข้าวกินอะไรกัน รู้สึกว่ากลางคืนมาตอนเย็นน่ะที่นี่ก็จะเงียบนะเพื่อน เงียบมากเลยอ่ะ สงสัยเหมือนกับว่าที่นี่เรา นอนแค่ห้องเดียวนะ <laughs> ไม่มีเพื่อนร่วมห้องนะเพื่อนแต่ไม่เป็นไรครับเราก็สนุกของเรา ตัดสินใจแล้วครับเพื่อนๆสรุปว่าเราจะออกไป เดินตลาดนัด กันที่ด้านล่างของ หมู่บ้านนะฮะเพราะว่าทางขึ้นมาเมื่อกี้ผมเห็นว่าที่นี่เขามีตลาดนัด หรือว่าถนนคนเดินของคนเมืองนะ ผมคิดว่าน่าจะมีของอะไรที่แปลกๆให้เพื่อนๆได้ดูตรงนั้นนะผมก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราก็ไปหาอะไรกินกันตรงนั้นแล้วก็โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดู ตรงตลาดนัดของคนเมืองหรือว่าคนพื้นที่ของที่นี่นะว่าจะมีอาหารแปลกๆให้เราได้เห็นไหม เพื่อนๆครับสรุปว่าเราไม่ถึงตลาดนัดนะ <laughs> เพราะว่ามันไกลไปเราไม่สามารถที่จะไปได้เพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ซื้อของกินของใช้แถวๆร้าน มินิมาร์ทตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะว่าไปดูก่อนเขาขายอะไรบ้าง ร้านใหญ่นะเนี่ยทุกคน โอ้โหไม่แน่ใจอ่ะ ไม่อยากรู้ว่าที่บนดอยจะมีร้านขนาดนี้ด้วยนะเพื่อนๆมีทุกอย่างเลยต้องการเหมือนเซเว่นเลยอะครับ <laughs> มีหมูมีไก่ด้วยนะเนี่ย อ๋อเหมือนบิ๊กซีเพื่อนๆมีหมูมีไก่ มีไก่อย่างนี้ด้วยนะ อ๋อมีตีนไก่ด้วยเพื่อนๆ เสียดายเราไม่มีเตาแก๊สเนาะเราจะทำกับข้าวกินเองเย็นเนี้ย มีหมูสับมีซี่โครงหมูว้าว มีผักด้วยนะเนี่ยเราไม่ต้องไปตลาดนัดเพื่อนๆเรามาซื้อกันตรงนี้ได้เลยนะแค่อยู่ตรงหน้าโรงแรมเรานิดเดียวเองนะฮะ มีลูกชิ้นด้วยนะเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ไง ดูข้างในเต็มไปหมดเลยของใช้ของกิน อยากกินเนื้อย่าง โอ้โห ของกินของใช้เยอะมาก ไม่ต้องลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยเราสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยนะ อ๋อมีอาหารแมวด้วยอ๋อถอดรองเท้าก่อน อ๋อใส่ได้ <laughs> อันนี้ผักซยงเต้เหรอครับ ใช่ไหมมะระหวานเนี่ย นั่นก็ ผักแมวก็ใช่ไหม ผักแมวอ่ะผัดอร่อยนะเนี่ย ทุกคนผักอันนี้ครับเราสามารถไปผัดได้นะผัดใส่น้ำมันหอยอ่ะอร่อยมากทุกคน น้องอยากกิน ต้มยำน้ำข้น แต่ว่าเอาเป็นอะไรก็ได้ครับ เอาเป็น ทะเล อย่างนี้
ไม่คงชื่นใจนะคะ
<laughs>
แต่วันนี้รู้สึกหนาวเนี่ย
หนาวอะครับ
ลมบอยๆมาแล้ว
ปกติหนาวแบบนี้ไหมครับ เย็น
ยังค่ะ วันนี้เริ่ม
วันนี้เริ่มหนาว
ค่ะเหมือนฝนหนาวมา แต่ปกติถ้าไม่หนาวแต่เขาค้อเราก็อากาศดีอยู่แล้ว
อืม
ไม่ร้อนมาก
ไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนพี่มีกับข้าวตรงนี้น้องสั่งเป็น ข้าวราดกะเพราหมูสับแล้วก็พี่เอาอะไรพี่ก็สั่ง <sighs> อากาศเย็นมากเย็นสบาย21องศานะทุกคนตอนเนี้ย จริงๆพี่โตลองดู มาแล้วว้าว น่ากินมากทุกคน อันนี้คือต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ แล้วก็เป็นกะเพราหมูสับ น่ากินจังเลยอ่ะ สดร้อนๆ อากาศเย็นๆ สุดยอดแต่ เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะไปนอนกันนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนนะฮะ ด้านบนนู้นเราก็ได้ยินเสียงเขาร้องเพลงคาราโอเกะกันนะ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นโหมดกลางคืนดูนะครับ โหมดกลางคืนก็ยังมองไม่เห็นเหมือนกันนะเพื่อน แต่บรรยากาศคือโคตรดีเลยอ่ะ โคตรแบบเย็นสบายมากเลยครับ ยิ่งดึกนะครับเพื่อน ยิ่งดึกก็ยิ่งแบบอุณหภูมิแบบลดลงอ่ะ ตอนนี้น่าจะ18 องศาน่าจะได้นะ เย็นสบายมากคือหนาวมาก งั้นก็เจอกันในตอนเช้านะครับเพื่อนๆ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว ขอใหญ่ๆเลยนะพี่ อันใหญ่ๆได้ไหม ที่นี่เขามีสุราชุมชนของ แหล่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ให้เรามาบริการให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆนะ นับ 1 2 3 ชะดา <laughs> ได้ยินเสียงไหม เหมือนลมอ่ะ เหมือนมันโดน เครื่องบินขึ้นน่ะ